สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ Turn Pro นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้อยู่พี่โจเหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่ที่ร้านนี่เหมือนเดิมครับทีน่า
ถูกต้องเลยค่ะ ร้านข้าวซอยลุงจอม
เออ
พระราม9ซอย41เขาบอกว่าเด็ดมากนะคะมาง่ายด้วยแล้วก็ร้านน่ารักมากอยากให้มาลองชิมกัน
อืม ใบไม้ร่วงเหรอะครับถึงเด็ด
ทำไมอะคะ
เด็ดเด็ด
มุกนี้
โอ้โหเงียบเลยครับ
ถ้าเอาไปขึ้นใน MEEFUND เนี่ยเดี๋ยวต้องลองถามว่ามันจะเป็น catalyst ที่ทำให้มีคนมากดสนับสนุนมากน้อยขนาดไหน
จะขยี้ทำไมครับจะขยี้ทำไมครับ
ดีไหมดีไหมนะคะ
กดแซด
กดแซดได้ด้วยกดแซดได้กดแซดเหมือนใน
กดแซด
Facebook เนาะทีนี้อย่างที่บอกนอกจากร้านนี้เขาน่ารักให้เราใช้สถานที่อาหารอร่อยแล้วเนี่ยนะคะก็ได้คุยกับพี่โจต่อ
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าเราคุยกันไปตั้งแต่ภาพแรกเลย
บอกว่า crowdfunding คืออะไร MEEFUND เขามีบทบาทยังไงบ้างทำอะไรบ้างสุดท้าย
เออเออ เออเออเออ
MEEFUND ได้อะไรผลประโยชน์ข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะเราอยากรู้ว่าตอนนี้
อืม
MEEFUND อายุกี่ขวบแล้วคะเริ่มมานานแล้วหรือยัง
กุมภาพันธ์ครับก็
กุมภาพันธ์ปี
4 เดือน
อ๋อ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเปิดมา4 เดือน
โอ้ 4 เดือน4เดือน
ครับ
กำลังเริ่ม
สี่
ครับ
พลิกตัว
เออเออกำลัง
เออ
หรือเปล่า
แบบ
เออเออกำลัง4 เดือน
4 เดือนที่ผ่านมามีอะไรแล้วบ้างคะพี่โปรเจกต์ต่าง
ครับ ครับเรามีโปรเจกต์สนุกสนุกจากพี่ๆที่อยากจะช่วยกันสร้างสังคมสร้างสรรค์ของคนไทยมันหลายแบบมากนะครับ
ครับ
ๆอ่า
ไม่ว่าจะเป็นทางพี่บอยถกลเกียรติ
ครับ
โอ
โอ้ยมา
้ละครเวที
ใช่ครับมาระดมทุนเพื่อทำละครเวทีเรื่องผ้าห่มผืนสุดท้าย
เออ อ๋อจริงๆเขาบอกละครเวทีเรื่องนี้ดีมากเลยนะคะสอนคนดีมากเลยอืม
ซึ้ง ซึ้งครับมีทำบาร์บีคิวพลาซ่าซึ่งเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบ success เลย
ค่ะ
ครับ
คือบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ย มีตะเกียบ ที่ใช้แล้วประมาณ
อ่า
10 ล้านคู่ต่อปี
อ่าอ่
ครับ
แล้วก็ต่อยอดจากโครงการเดิมที่ทำอาหารให้น้องสุนัข
า ค่ะ
เอาเศษเนื้อเศษผักที่ตัดแต่งแล้วก็มาทำเป็นอาหารแล้วก็ให้น้องสุนัขทาน
ครับ อ๋อสุนัขก็มีตะเกียบใช้ด้วย
เออเออ ไม่ใช่สิคะคนละอันกัน
อ๋อ เอาว่านั้นอ๋อ
<laughs>
เอออันนั้นโปรเจกต์แรก
สับสนโทษทีครับ
ใช่เป็น CSR โปรเจกต์ที่1นะ
ของเขา ค่ะ
อ๋อ
ฮะแล้วพอนี้โปรเจกต์ที่ 2 ก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันต่อยอดไปจากเดิม
ค่ะ
แล้วเชิญคนไทยมาช่วยกันสนับสนุนด้วย
อืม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 
คือเขาได้ทำโครงการเนี้ยใช้ตะเกียบทำตอนแรกตั้งใจไว้ทำประมาณ 100 โต๊ะ
ค่ะ
ครับ
100 ชุด ให้นักเรียนในที่เขาต้องการนะเนาะตะเกียบมาทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะครับ
อ๋อ แปรรูปออกมา
ก็ อาฮะมาทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้แล้วให้นักเรียนใช้
อ่า
แล้วก็จาก
โอ้
MEEFUND ทางบาร์บีคิวพลาซ่าก็ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งในการระดมทุนเพิ่มอีก
ครับ
100 โต๊ะ
อ่า
อีก 100 ชุด
อ่าคือใครอยากมีส่วนร่วม
ใช่ใช่
ในการสร้างโต๊ะจากตะเกียบให้น้อง
ใช่ ใช่ระดมทุนประมาณสัก 240,000 บาท
ๆค่ะอ่าโอ้ชุดเท่าไหร่คะ240เนาะ
ก็ ชุดหนึ่ง 2,400
อ๋อ2,400 โอ้ต่อ2,400อืม
ขออีก 100 ชุดนะฮะ
อืม
แล้วก็บาร์บีคิวพลาซ่าก็น่ารักมากโดยการที่เอาพวก
ค่ะ
ของบริษัทอย่างเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาบาร์บีคอนแว่นตากระเป๋า
ปาปิก้อนพี่ปาปิก้อนเออ
ครับ
เดินทางเตียงใหญ่ๆ
ค่ะ
มาให้เป็นของขวัญตอบแทนสำหรับการระดมทุน
อืม
อ่า
ในทุกๆ ช่วงเงิน
อ่า
100 บาทก็แว่นตา500 บาทก็กระเป๋า
อ่า
1,000 บาทก็ใบใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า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 
อืม
ก็เป็นอันหนึงที่แบบเราภูมิใจมากแบบ
ครับ
จริง ๆ แล้ว ไม่ต้อง create ไม่ใช่เฉพาะ creative เฉยๆ
ค่ะ
ฮะ
CSR ก็ทำได้นะ
อืมคนที่อยากให้
CSR ก็ทำได้นะ
เออ
แล้วเป็นการ
เออ
CSR ที่ไปถึงคนจริง ๆ
อืมอืม
ที่ให้ทุกคนไม่ใช่มามองว่าเอ๊ะคุณทำแล้วเรามา happy ด้วย
อืม
คุณมีส่วนร่วมทำด้วย
แล้วจริงๆแล้วเป็น
เออ
CSR ที่ ขนาดแท้นะเพราะมันเกี่ยวเนื่อง
เออ
อืม
กับตัวธุรกิจที่เขาทำอยู่จริง
อืม
ใช่
อืม
ๆ
ครับ
อืมอืม
มันไม่ใช่เป็น CSR ที่เหมือนว่าบริษัทนี้ไปปลูกป่าหรือไปทำอย่างอื่น
เออเออ
ใช่ใช่
หรือที่มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจ
ใช่จริงๆ
เออ
CSR อย่างอื่นเราก็มีอีกนะครับมีโรงเรียนบ้านหนองนา
ค่ะ
ครับ
อยากจะสร้าง
อืม
ห้องน้ำ
ค่ะ
ก็มาระดมทุนประมาณสักหลักหมื่นบาทนะฮะก็มาระดมทุนเพื่อหาเงิน
อ่า
อืม
ผอ.ก็น่ารักมากบอกว่าใครระดมทุนผอ.ก็ให้ใบอนุโมทนาที่ไปหักภาษีได้ด้วยโอ้โหน่ารักมากก็มาระดมทุนสร้างอันนี้ก็สำเร็จเหมือนกัน
เออ เออเออ
นะครับมีพี่
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอ่า
คอนเสิร์ตล่าสุดก็มี คอนเสิร์ตน้องๆ
ไปด้วยเหรอ
ของ
ของ เด็กเก่าเด็กเก่า
BBA BBA
อ๋
BBA
BBA BBA
อ
ธรรมศาสตร์ BBA Charity Concert อ่า
ธรรมศาสตร์ น้องน่ารักมากครับ ก็เหมือนกันครับระดมทุนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดคอนเสิร์ต
ใช
อืม่
บัตรคอนเสิร์ตหมดเกลี้ยงหาไม่ได้
ถูกต้องต้องมาหาที่ MEEFUND
ต้องมาหาที่ MEEFUND เพราะที่อื่น
ฟัน
เออถูกต้อง
ไม่มี แล้ว MEEFUND ไม่ใช่เป็นบัตรคอนเสิร์ตธรรมดาเป็นบัตรคอนเสิร์ตที่ปกติคนอื่นจะต้องไปจองลงทะเบียนล่วงหน้าแต่บัตรตรงนี้ไม่ต้อง
ใช่ ถูกต้องเลย
ปกติต้องไปต่อคิวยาวเหยียดตั้งแต่
ต้องไปต่อคิว
อ่าอ่าอ่า
เช้า
บัตรตรงนี้พิเศษไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่
บัตรที่นี่มีแบบคูปองทานอาหารได้ด้วยมีที่จอดรถได้ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบพิเศษกว่าที่อื่น
อ่า ใช่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ให้
เป็นโอกาสที่ดี
น้องๆได้รู้จักด้วยว่าเฮ้ยมันมีแพลตฟอร์มแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเชื่อว่าเดี๋ยวปีหน้าก็กลับมาหาพี่ใหม่กัน
ครับ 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 ใช่มีละครเวทีน้องมีอีธรรมศาสตร์ก็มา
อ่าใช่ใช่เห็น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 ใช่
น้องอิเมจน้องอิเมจมาจัดละคร่เวที
ใช อ่า
มีพี่อีกท่านหนึ่งพี่สุเทพมาจัด
ค่ะ
photo gallery
อ
ครับ
ื
เป็นเกี่ยวกับพวกเป็น
ม
ภาพถ่ายเชิงสารคดี
อ่าอ่า
ก็มีเข้ามาระดมทุน
อ่า
มี The Remaker The Remaker คือคนที่ทำ กระเป๋าแฟชั่น
ค่ะ
ครับ
จากวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้
อืมอืม
ถ้าคุณเขาคือ Garmento Board เขาเอาผ้าเศษผ้ามาอัดแล้วก็ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
งานของพี่เขาเนี่ย เอาว่าญี่ปุ่นชอบมากกรี๊ดเลยแหละ
อืมอืมอืม
ครับ
ทำกระเป๋าจากยางในรถ10ล้อ
อืม ค่ะ
อืม
ยางในรถสิบล้อ
เอามารีไซเคิลเป็นกระเป๋าสำหรับพวกแบบสปอร์ตอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็ทุกทีพี่เขาขายเมืองนอก
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บอกว่าอยากจะลองมาทำ crowdfund เพื่อขายเมืองไทยดู
อ่า
อันนี้ก็มา
โอ้ยมีเจ๋งๆเยอะเลยอะทั้ง Product แล้วก็
เออ
เมา Investor
Service อ่าใช่พี่จุ๊บพี่ต้าของเราเออ
พี่ตาก็มาระดมทุนเพื่อจัดงานสัมมนา
ค่ะ
ครับ
มี น้องๆ Study เป็นน้องๆติวเตอร์
ค่ะ
ฮะ
มาระดมทุนเพื่อจัดคอร์สติวเตอร์แบบฟรีออนไลน์ให้คนไปโดดดูฟรี
อืม อ
อ่า
ืม
มีชีฟูที่เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารเด็ก
ค่ะ
ก็ระดมทุนเพื่อแบบมาจัดคอร์สทำอาหาร
เออเออ
มี home automation
เออ
โอ้โหมีเยอะมากอ่ะ
มีเยอะมากมีเยอะมาก
ผม
จริงมีหลายอุตสาหกรรมมากเลยนะ
ถูกถูกแล้วอย่างนี้พี่มีวิธีในการคัดสรรอย่างไรอะคะณ
หลายแนวหลายแนว
เออ
ปัจจุบันเนี้ยว่า
เราขอจริงๆ แค่ไม่ผิดกฎหมาย
อ่า
ไม่ผิดศีลธรรมทุกอย่างโอเคเพราะว่า
อืมอืม อ่า
ต้องเรียนตรงๆว่าบางอย่างเนี่ยโครงการบางอย่างเราเห็นเราก็ไม่ชอบนะเราเอ้ยพี่มันทำได้จริงเหรอเอ้ยพี่มันมีคนซื้อเหรอ
อืม อืม อืม
เรา
มันใช่เหรอ
เออ
ก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน
แต่จริงๆแล้ว ทุกคนในทุกๆธุรกิจที่สุดทางเขามีแฟนของเขา
อืม อืม
เขามีคนชอบ
คือจะบอกว่าทุกๆอย่างทุกๆสิ่งมันมีตลาดของมัน
เออ
ใช่
อืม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 
ใช่มันมีตลาดที่แบบเฮ้ยเราคิดไม่ออกอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องของ
เออ
character design
ค่ะ
ครับ
400,000 กว่าบาท
เออ
เรื่องของภาพถ่าย
เออ
เร็วๆนี้ก็จะมีแบบมีพี่รุธโอ้โหอันนี้ภูมิใจสุด
ครับ
เออ
ๆพี่รุธที่ทำถ่ายรูปประกาศในสมาร์ทโฟนที่เราเห็นกันทั่วโลกโอ้ทั่วโลก
ค่ะ ที่ขึ้นตามบิลบอร์ดอะนะว่าภาพนี้ถ่ายด้วย iPhone 6s อะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวมันจะมี photobook เล่มแรกอยู่บนแพลตฟอร์ม
อืม photobook โดย iPhone ด้วยป่ะคะพี่
เล่มแรกก็เป็นของพี่เขา
เล่มแรก เนาะโอ้โอ้แล้วน่าติดตามน่าติดตาม
มาทุกอุตสาหกรรมจริงๆครับแบบ
ค่ะ อ่า
ทุกแบบมีโดรน
อ่า
หุ่นยนต์ก็มา
อ่า
ครับ
ทีนี้อยากรู้ค่ะว่าแล้วเคสเหล่านี้โอเค creator สร้างสรรค์ไอเดียต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาแล้วทำให้การระดมทุนประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
Key Success สำคัญ เขาต้องมีอะไร
ผมว่านี่สำคัญสุดๆเลยนะเพราะว่าครีเอเตอร์บ้านเราเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ยังคิดว่าเอ๊ะพอเขาสร้างของดีๆแล้วเนี่ย
ครับ
เขาไม่ต้องโปรโมทก็ได้
อืม
คนจะมาซื้อเอง
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ของอร่อยนะยังสู้ของที่คนรู้สึกว่าอร่อยไม่ได้เลยนะ
เออจริง
เออใช่ใช่
เออจริงพูดแล้วก็
ถูกไหม
ใช่ใช่
ว่าใช่อืมเออเออ
ถูกไหม อารมณ์ร่วมมันต้องก่อให้เกิดเพราะผมว่า success สุดๆคือ creator บ้านเราของดีแล้วผมเชื่อว่าคนไทยมีของดีเยอะ
ค่ะ อืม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 
มาก
ครับ
อืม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 
ๆขายให้เป็น
อ่าอ่า
พูดให้เป็น โปรโมทหน่อย
อ่า
ชวนเพื่อนๆมาหน่อย
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบพอมีกระแสว่าเพื่อนมาปุ๊บคนชวนคนนี้มาคนนี้ชวนคนนู้นมาโซเชียลมีเดียมันเกิดอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมัน spread ได้เร็วมาก
เอาคน อย่างบางอย่างนะอย่างบ้านหนองนาที่แบบให้เรื่องของ สร้างห้องน้ำนะฮะ
ค่ะ
ครับ
พอเพื่อนก็เห็นว่าไอ้คนนี้ สนับสนุน
อ่า
คนนี้ก็มาคนนี้ก็มาคนนี้มาแป๊บเดียวครับ3วันรู้สึกเต็มแล้วโปรเจกต์นี้
เออ
อะไรแบบนี้ครับคือสิ่งที่ต้องช่วยกันโปรโมท
ก็จริงนะเพราะว่าสมมุติเราถ้าเห็นเราเพื่อนที่สนิทของเรามา
อืม
ร่วมกับโปรเจกต์นี้เราก็จะเกิดมีความ
อืม
เข้าถึงมันง่ายขึ้นนะ
เออเอออย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าคอนเซปต์เนี้ยมันจะฟังดูดีแต่มันอยากชวนให้ทุกคนมาลองอะ
ครับ ใช่
ลองแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำงานยังไงมันเป็นยังไงนะคะเริ่มต้นง่ายๆก่อนก็ได้หลังจากนี้ใครมีซองผ้าป่าปิดซองไว้เลยไปบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะขอถ่ายรูปหน่อยลองมาระดมทุนหน่อยนะดีไหมดี
อืม อืม อืม
อ๋อ
ไหมดีไหมดีไหมนะเดี๋ยวหนูจะไปลองเดี๋ยวหนูจะไปลองก่อนเลยนะ
<laughs> ดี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  เอาดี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 
จริงๆถ้าผมไปคิดเรื่องของการศึกษาก็ดี
ดีดี
เออเออ
นะเรื่องแบบสนับสนุนหนังสือเรียน
ใช่ใช่
เออ
แต่จริงๆมันไม่ต้องเป็นเงินก็ได้นะเป็นสมมุติถ้าผมมีของอ่ะ
ใช่ ครับ
อืม
ผมมีหนังสือที่ใช้แล้วหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เออ
อยากหาทำได้ไหม
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับทำได้ทำได้
เอออืมอืม
ผมว่าในตัวโครงการมันสามารถบิด
เออ
ซึ่งถ้าเกิดยังบิดไม่เจอบิดไม่เห็นจุดผมสวยๆเดี๋ยวทีมงานไปช่วยบิดให้
เออ เออมันเลิศตรงนี้
ผม ช่วยชวนไปบิดเต๋าเอาด้านล่างๆขึ้นมาให้ดูอาจจะสวยกว่าข้างบนก็ได้เดี๋ยวทีมงานลองไปช่วยดู
เออเออเพราะอย่างที่บอกว่าพี่ๆทีมงานของ
ครับ
MEEFUND เนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วในเรื่องของการให้คำปรึกษา
ครับ ครับ
ทางด้านของแผนธุรกิจต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังมาแบบนี้ใครยัง
อืม
ครับ
นึกไม่ออกอยากให้เข้าไปทำการบ้านกันก่อน meefun.com มันมี
อ่า
อืม
โปรเจกต์ที่ success ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มี creator ต่างๆที่ใส่ไอเดียมามากมายนะคะแต่ว่าเราเนี่ย
อืม
รายการเราเนี่ยแหละ
ครับ
จะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
จริงเหรอ
จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปเหมือนขอเกาะขอบประตูเขานิดนึง
ครับ
อืม
ช่วยดูว่าเอ๊ะไอเดียตรงเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วก็นำเสนอไอเดียเหล่านี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นตัวอย่างกันด้วย
อืม ซึ่งเคสที่พี่โจเล่ามาสักครู่เนี่ยแหละ
เออเออเออ
เดี๋ยวผมจะไปอาจจะไปเลือกสัก2 3 4 5เคส
เออเออเออ
แล้วจะไปพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเลยว่า
ใช่ใช่
ไอ้เคสเหล่านี้ขั้นตอนกระบวนการ
อืมอืม
ที่ก่อนที่จะทำระหว่างทำหลังทำ
เออ ถูกถูกถูกจะได้เห็นภาพไปด้วยกัน
มันเป็นอย่างไร
ดีเลยครับ
พูดคุยไปด้วยกันนะคะแล้วก็ใครสนใจเนี่ยก็จะได้เข้าไปลองแบบเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์ไอเดียดีๆเหล่านั้น
ครับ
ครับ
นะแล้วก็มาร่วมปฏิวัติให้บ้านเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเมืองของนักก๊อปปี้
อืม อืม
มันต้องเป็นเมืองของนักสร้างสรรค์โดยแท้จริงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยใครอยากรู้ห้ามพลาดเพราะส่งพี่เพชรละส่งพี่เพชรละทำหน้าที่
ถูกถูกเลยถูกเลยถูกเลย
ครับ
ด้วยนะคะ
พร้อมครับ
อย่ามัวแต่ไปซ้อมร้องเพลงเพื่อเอาคลิปไปขึ้นอยู่บน
โอ้ ย
MEEFUND นะ
ไม่ครับไม่ครับ
โอเคนะแต่วัน
ผมจะไปดูไอเดียนี่แหละ
ใช่ใช่แล้วเก็บมานะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่โจมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เพชรนะคะขอบคุณมากเลย
ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเรามาจอยกันแบบนี้ใหม่มีโปรเจกต์ไหนเจ๋งๆชวนพี่โจไปช่วยขายหน่อยค่ะ
ยินดีครับ ชวนพี่เพชรมาคนแรกเลย
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคได้เลยได้เลย
ไปละผมลาช่องดีกว่า
ได้ค่ะอย่าเพิ่งสิทำงานก่อนนะคะอ่ะไป
อ๋ออ๋อโอเค เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากับพบน้องทีน่า
ค่ะ